นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือบาลีสิกขามาที่หน้า สองร้อยเก้าสิบสาม วันนี้เป็นวันแรกของการเรียนบทที่สี่นะครับ ว่าด้วยเรื่องของตัทธิต เรามาเรียนเรื่องตัทธิตกันนะครับ ตัทธิตเป็นชื่อเรียกปัจจัยหมู่หนึ่ง ที่ใช้ประกอบท้ายนามศัพท์ เช่น ณ นายนะ นานาปัจจัยเป็นต้น ซึ่งมีประโยชน์เพื่อ ดูตัทธิตก่อนนะครับ ตัทธิตเนี่ยเป็นชื่อเรียกของปัจจัยกลุ่มหนึ่งนะครับ ปัจจัยกลุ่มหนึ่งที่ ใช้ประกอบท้ายนามศัพท์นะใช้ประกอบท้าย นามนามนะใช้ประกอบท้ายนามนามหรือคุณนาม อย่างเช่นว่าณนายนะนานาปัจจัย ใช้ประกอบท้ายประกอบทำไมครับ ก็คือ มีประโยชน์เพื่อ หนึ่ง สร้างคำใหม่จากคำเดิม เช่นว่า นาวา ซึ่งแปลว่าเรือนะครับ เป็นศัพท์นามเห็นไหมครับ แล้วก็ ลงนิกาปัจจัยต่อท้ายนะเอานิกาปัจจัยมาต่อท้ายคำว่านาวา สำเร็จรูปเป็นนาวิโก แปลว่าคนขับเรือหรือนายเรือ นะครับ เห็นไหมครับ สร้างคำใหม่จากคำเดิมก็คือคำว่า นาวา แปลว่าเรือ ลงนิกาปัจจัยต่อท้ายไปเป็นนาวิโก นาวิก แปลว่าคนขับเรือ นายเรือนะครับ แล้วก็มีประโยชน์อีกอย่างก็คือทำให้คำสั้นลง ทั้งความหมายยังคงเดิม นะ คำ สั้นลงความหมายยังคงเดิม เช่นว่า สมณะ นะสมณะ ก็คือพระนะครับ นักบวชนะสมณะ ใช้เนรปัจจัยต่อท้าย มีรูปเป็นสามเณโร ได้ความหมายเท่ากับคำว่าสมณปุตโต คือบุตรของสมณะ นะครับ คือคำว่าสามเณรเนี่ย นะ ถูกเป็นคำที่สร้างมาจากคำว่าสมณะ กับเนระปัจจัยนะครับ รวมกันเป็นสามเณโร แปลว่าสามเณร คือถ้าแปลออกศัพท์นะคำว่าสามเณรเนี่ยก็คือแปลว่าบุตรของสมณะ นะบุตรของสมณะ ถ้าไม่ทำเป็นตัทธิต ทำเป็นศัพท์สมาสก็จะมีรูปเป็นสมณปุตโต เห็นไหมครับ ก็แปลว่าบุตรของสมณะ ฉะนั้นคำว่าสามเณโรกับสมณปุตโตมีความหมายเท่ากัน นะเป็นการเป็นการทำให้แต่ที่นี้เป็นการทำให้คำนั้นสั้นลงแต่ความหมายยังคงเดิม นะนี่ก็คือประโยชน์ของเขานะครับ ทีนี้มาดู ตัทธิตนั้นว่าโดยย่อมีสามนะครับว่าโดยย่อมีสามแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ หนึ่ง สามัญญตัทธิต ตัทธิตที่ว่าด้วยปัจจัยตัวเดียวใช้แทนได้หลายศัพท์นะครับ ตัทธิตเนี่ยเป็นเรื่องของปัจจัยที่ใช้แทนศัพท์ นะครับปัจจัยที่ใช้แทนศัพท์ฟังไว้ก่อนนะครับหลักของตัทธิตัทธิตคือเป็นเรื่องของปัจจัยใช้แทนศัพท์ นะ เดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างแล้วก็จะเห็นชัดนะครับ สามัญญตัทธิตว่าด้วยตัทธิตที่ว่าด้วยปัจจัยตัวเดียวใช้แทนได้หลายศัพท์ นะ ต่อมาภาวะตัทธิต ตัทธิตที่ว่าด้วยปัจจัยที่ใช้แทนภาวะศัพท์ อภิยตัทธิต ตัทธิตที่สำเร็จแล้วแจกวิภัตติไม่ได้คงรูปอยู่อย่างเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไป เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็นใหญ่ๆสามกลุ่มด้วยกัน มาดูกลุ่มแรกก่อนนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวเดียวใช้แทนได้ หลายศัพท์นะบางเป็นส่วนมากนะครับเป็นส่วนมากแต่ว่า บาง บางปัจจัยก็ใช้แทนศัพท์เดียวก็มีนะครับ สามัญญตัทธิตแบ่งออกเป็นสิบสามนะครับเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งแบ่งออกเป็นสิบสาม มีโคตตัทธิต ตรัตยาทิตัทธิต ราคาทิตัทธิตชาตาทิตัทธิตสมุหตัทธิตฐานะตัทธิตพหุละตัทธิตเศรษฐตัทธิตตทัสสถิตัทธิต ปกติตัทธิตสังขยาตัทธิตปุรณตัทธิต วิภาคะตัทธิต มีอยู่สิบสามนะครับเวลาท่องก็ท่องเฉพาะคำหน้านะครับจะได้จำง่ายๆท่องว่าโคตราชาสถาภเสตปะสังปูวินะก็ครบสิบสามนะครับ ทีนี้มาดูตัทธิตแรกก่อนนะครับก็คือโคตตัทธิต โคตตัทธิต ในโคตตัทธิตจะมีปัจจัยอยู่แปดตัว นะมีณ นายนะนานะเนยะนินิกานวะเนระปัจจัยนะครับ ซึ่งจะใช้แทนโคตศัพท์หรืออปัจจศัพท์แปลว่าเหล่ากอ นะปัจจัยแปดตัวนี้นะครับต้องจำไว้นะปัจจัยแปดตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายให้เราสังเกตว่าเป็นโคตตัทธิต จะใช้แทนโคตศัพท์และอปัจจศัพท์ นะครับซึ่งโคตะก็แปลว่าเหล่ากอ นะแปลว่าต้นตระกูลแปลว่าตระกูลนะครับอปัจจะอย่างเงี้ยนะ แปลว่าเหล่ากอนะครับ แล้วก็เติมสู่กระจายหน้ามาให้นะครับวานะปัจเจ นะก็คือณปัจจัย ลงในอัตอปัจจะ นะแปลว่าเหล่ากอนะครับแปลว่าเหล่ากอ เอามาดูนะครับว่า ปัจจัยในตัทธิต ในตัทธิตนี่ใช้แทนศัพท์อย่างไรนะครับต้องมาเห็นตัวอย่างแล้วก็จะชัดเจนขึ้น เช่นวิเคราะห์ว่าวสิทธัสสะอปัจจัง วาสิทโถ เหล่ากอแห่งนายวสิทธะชื่อว่าวาสิทธะ นะวสิทธัสสะอปัจจังนี่เป็นรูปวิเคราะห์ วาสิทโถเป็นรูปสำเร็จนะครับวาสิทโถเป็นรูปสำเร็จ สังเกตดูดีๆนะครับ รูปวิเคราะห์เป็น วสิทธัสสะอปัจจัง นะครับอันนี้คำนี้คือรูปวิเคราะห์นะครับวสิทธัสสะอปัจจัง อืม แล้วก็ วาสิทโถ นะวาสิทโถ เนี่ยนะครับวาสิทโถ คำว่าวาสิทโถเนี่ยมาจากว่าวสิทธะนะมาจากคำว่าวสิทธะต่อไปตักมีจุดนะครับ มาจากคำว่าวสิทธะลงณปัจจัยเข้ามานะครับในรูปวิเคราะห์เวลาวิเคราะห์เนี่ย เวลาวิเคราะห์ นะณปัจจัยจะถูกแทนที่ด้วยศัพท์นะครับคือคืออปัจจะหรือพูดง่ายๆก็คือวสิทธัสสะอปัจจังวาสิทโถ ในรูปวิเคราะห์จะมีอาจของอปัจจศัพท์อยู่นะครับแปลว่าเหล่ากอแห่งนายวสิทธะ ชื่อว่าวาสิทธะ ก็คือ ลูกๆของนายวสิทธะเนี่ย ชื่อว่า วาสิทธะนะ ลูกของนายวสิทธะ ชื่อว่าวาสิทธะ พ่อชื่อวสิทธะ ลูกชื่อวาสิทธะ หรือพ่อชื่อวสิทธะ ตระกูลของนายวสิทธะ ก็เรียกว่าวาสิทธะ นะครับ ในรูปวิเคราะห์ใช้อปัจจศัพท์ วิเคราะห์แทนณปัจจัยนะครับหรือณปัจจัยนี้ นะ ใช้ในอาจของอปัจจศัพท์ แล้วมีรูปเป็นวาสิทธะได้อย่างไรนะครับในที่นี้ก็ คำว่าวาสิทโถมาจากวสิทธะกับณปัจจัย นะตรงนี้ท่านก็ ลบ ลบณปัจจัยออกไปนะครับ ลบณปัจจัยออกไป แล้วก็วุฒิสระอะ ตรงวะเป็นอานะเอาอะที่วะเป็นอา จึงมีรูปเป็นวสิทธะ พอเป็นวสิทธะแล้วลงสิวิภัตติแปลงสิเป็นโอเป็นวาสิทโถนะครับ เข้าใจแล้วนะครับวสิทธะก็คือนายวสิทธะส่วนณเนี่ย ณ เท่ากับได้ความหมายของคำว่าอปัจจะนะแปลว่าเรากอเรากอของนายวสิทธะ นะครับ เนี่ย หรืออีกวิเคราะห์หนึ่งนะวิเคราะห์ได้สองอย่างนะครับ วสิทธสะปุตโต วาสิทโถ บุตรของนายวสิทธะชื่อว่าวาสิทธะ นะพ่อชื่อวสิทธะลูกก็ชื่อวาสิทธะ วาสิทโถมาจากวสิทธะลงณปัจจัยลบณวุฒิอะของวะเป็นอานะครับ เนี่ยวาสิทโถมาจากวสิทธะ ลงณปัจจัยนะลงณปัจจัย ลบณ นะลบณเหลือสระอะไว้นะครับลบแต่ณปัจจัยเข้าไป ลบแต่นอนเนนนะแล้วก็ วุฒิอะของวะเป็นอาก็คือเอาอะที่วาแหวนตรงเนี้ยเป็นอา จึงเป็นวาสิทธะลงสีแปลงสีเป็นโอนะครับเป็นวาสิทโถ ถ้าเป็นอิทธิลิงนะเป็นอิทธิลิงเป็นลูกผู้หญิงนะครับก็ลงอีปัจจัยต่อท้ายอีกทีนึงก็มีรูปเป็นวาสิทถีให้แจกตามนารีแต่ถ้าเป็นนปุงสกลิง นะก็เป็นวาสิทถังแจกตามกุละนะครับแจกตามกุละก็คือ พ่อเนี่ยเป็นพ่อชื่อวสิทธะ แต่ลูกชายนะลูกชายก็เป็นวาสิทธะ ส่วนลูกผู้หญิงก็เป็นวาสิทถี ตระกูลนะตระกูลนี้ก็จะเรียกว่าวาสิทธะ นะครับ อืมวาสิทธะ เข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้มาดู การเปลี่ยนแปลงนะสำหรับหน้าปัจจัยนะครับข้อควรจำเกี่ยวกับปัจจัยที่มีณอนุพันธ์ อะไรคือปัจจัยที่มีณอนุพันธ์นะครับก็คือปัจจัยไหนก็ตามที่มีนอนเนนเข้ามาด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยในโคตตัทธิตนะครับณนายนะนานะเนยะนินิกะนวะเนระ ปัจจัยทั้งแปดตัวนี้จะมีนอนเนนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในตัทธิตนี้หรือในตัทธิตอื่นๆนะครับทั้งหมดเลยของตัทธิตนะ ปัจจัยไหนที่มีนอเนนอยู่ในนั้นด้วย จะมีหลักเกณฑ์อยู่สามประการนะครับหลักเกณฑ์อยู่สามอย่างนี้ที่ต้องจดจำนะครับ หนึ่งก็คือให้ลบณอนุพันธ์เสีย หนึ่งต้องลบณอนุพันธ์อย่างเช่น ถ้าเป็นณปัจจัยลบณออกก็จะเหลืออะ เป็นนายนะปัจจัยลบณออกก็จะเหลืออายนะ นานะปัจจัยลบณออกก็เหลืออานะ เนยยะก็เหลือเอยะนิก็เหลืออิ นะนี่ก็เป็นอิกะอวะเอระนะครับ ปัจจัยไหนก็ตามที่มีณอนุพันธ์นะมีณอนุพันธ์อยู่จะต้องถูกลบออกไปนะครับ ให้ลบณอนุพันธ์นี่คือ กฎเกณฑ์ข้อที่หนึ่ง กฎเกณฑ์ข้อที่สอง ถ้าสระ ของพยางค์หน้ามีเสียงสั้น นะ ถ้าเป็นสระอะ ให้วุฒิเป็นอา ถ้าเป็นสระอิให้วุฒิเป็นเอ ถ้าเป็นสระอุให้วุฒิให้วุฒิเป็นโอ ในทุกตัทธิตที่มีนะ นะครับในทุกตัทธิต เนี่ย เหมือนคำนี้นะครับเหมือนคำนี้วาสิโถเนี่ย นะข้อแม้ข้อที่สองกฎเกณฑ์ข้อที่สองก็คือ เมื่อลบณแล้ว ถ้าเป็นสระอะนะคำแรกเห็นไหมถ้าสระของพยางค์หน้ามีเสียงสั้นก็คือวสิทธะ สระแรกของพยางค์หน้าก็คือวะตรงวอแหวนเนี่ยนะครับ เป็นสระอะ ให้เอาเป็นอาเนี่ยนะครับเป็นสระอะให้เอาเป็นอา แต่ถ้าเป็นสระอิ นะเป็นสระอิ นะครับ จะถูกเอาเป็น a นะถ้าเป็นสระอิจะถูกเอาเป็น a นะครับถ้าเป็นสระอุ จะถูกเอาเป็น o เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ อืม ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเห็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าต้องจดจำตรงนี้ไว้ นะจดจำตรงนี้ไว้ให้ดี นะครับ อืมถ้าเป็นอะเนี่ยคำแรกของพยางค์หน้าเนี่ยนะครับ พยางค์แรกพยางค์แรกของคำ ถ้าเป็นอะให้เอาเป็น อา ถ้าเป็นอิให้เอาเป็น a ถ้าเป็นอุให้เอาเป็น o นะ ต่อมานะครับ ในที่มีสังโยคคือตัวสะกดห้ามวุฒิ นะในตำแหน่งที่ เป็นสระอะก็จริงแต่ว่ามีตัวสะกดอยู่นะจะต้องไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องไป ทำอะไรนะอย่างเช่นเนี่ยคำนี้ วัชฉะเนี่ยนะครับวัชฉะ ตรงวอแหวนมีสระอะก็จริง แต่ว่ามีตัวสะกดอยู่ก็คือจอจาน นะจะไม่เป็น วาดฉายโนนะก็ยังเป็นวัชฉายโนอยู่เหมือนเดิมไม่เป็นวาดฉายโน นะครับฉะนั้น เป็นสระก็จริงแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวสะกด ห้ามทำนะครับห้ามทำตามหลักเกณฑ์ที่สอง นะ ตรงนี้ก็จำไว้นะครับ เดี๋ยวเห็นตัวอย่างนะก็ก็เห็นตัวอย่างก็ค่อยซึมซับไปก็จะ ก็จะจำได้เองว่าอะเป็น R อิเป็น A อุเป็น O คือทำยังไงนะครับ เอาละทีนี้มาดูตัวอย่างกันลองวิเคราะห์และแปลดู ข้อที่หนึ่ง เหล่ากอ แห่งโคตมะชื่อว่าโคตมะนะครับ เหล่ากอแห่งโคตมะ อันนี้ก็เป็น ยังอยู่ในของอาปัจจัยอยู่นะครับ เหล่ากอแห่งโคตมะนะเราก็วิเคราะห์เลียนแบบตัวอย่างนะครับ โคตมัสสะเหล่ากอก็เป็นอปัจจานะ โคตมัสสะอปัจจังโคตโม นะตรงนี้ก็มาจากโคตมะแล้วก็ลงณปัจจัยนะครับ ลงณปัจจัย ลงณปัจจัยแล้วก็ลบณ นะลบณปัจจัยออกไปก็จะเหลือสระอะนะครับเพราะสระอะหลังก็ลบสระอะที่มอม้าข้างหน้า แล้วก็นำมาประกอบกัน นะครับ จึงสำเร็จรูปเป็น เดี๋ยวนะ ลบสระอะที่มอม้า แล้วก็ตรงนี้เป็นณปัจจัยใช่ไหมครับ ก็ลบออกไปก็จะเหลือสระอะอย่างเงี้ยมอม้าไม่มีสระแล้วก็ประกอบกันนะครับก็เป็นโคตมะ พอได้คำว่าโคตมะ โคตมะนะได้คำว่าโคตมะแล้วก็ลงสีวิพัฒน์นะครับลงสีวิพัฒน์แปลงสีวิพัฒน์เป็นโอแล้วก็ประกอบกันเป็นโคตโม นะ ตรงนี้ต้องวุฒิไหมครับนะไม่ต้องนะครับเพราะว่าตรงโคเนี่ยเป็นสระโอเป็นเสียงยาว นะเป็นเสียงยาวอยู่แล้วนะครับ นะการจะวุฒิคืออะเป็นอาอิเป็นเออุเป็นโอ นะอุเป็นโอไม่มีโอไปเป็นอะไรอย่างอื่นนะครับฉะนั้น ตรงนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วโคตมัสสะปจังโคตโมนะครับ อ้าวหาย โคตมัสสะปจังโคตโม ก็แปลว่าเราก็ของนายโคตมะ ชื่อว่าโคตมะ นี่ก็คือพ่อชื่อโคตมะ ลูกก็ยังชื่อว่าโคตมะอยู่นะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับข้อที่สอง เราก็แห่งนาย ภารทวาชะนะครับ ภารทวาชะ ก็วิเคราะห์ว่า ภารทวา ชัสสะอปัจจัง ภารทวาโช นะนี่ก็ เราก็ ของนายภารทวาชะชื่อว่าภารทวาชะ นะนี่ก็คือลูกชายของนายภารทวาชะ ก็ชื่อว่าภารทวาชะนะครับ เป็นนามสกุล ภารทวาชะ ตรงนี้ก็มาจากภารทวาชะลงณปัจจัยนะครับ ลงณปัจจัยตรงนี้ก็เป็นสระอาอยู่แล้วก็ไม่มีการวุฒินะครับ อ่ะต่อมาข้อที่สาม เราก็แห่งนายวสุเทพ เราก็แห่งวสุเทพชื่อว่า เราก็แห่งนายวสุเทพนะจะมีรูปสำเร็จเป็นไรนะครับ ก็เป็นวสุ เทวัสสะ วิเคราะห์นะครับอปัจจัง รูปสำเร็จจะเป็นอะไรครับ รูปสำเร็จนะครับเห็นไหมอะนะ อะจะต้องถูกเอาเป็นเป็นอะไรจำได้ไหมครับ อะ จะต้องเอาเป็นอาฉะนั้นวสุเทวัสสะอปัจจัง ก็จะต้องเอาเป็นอาเป็น วาสุ เทโว ครับ จากวสุเทวะนะพ่อชื่อวสุเทวะ ลูกก็จะชื่อวาสุเทวะ นะครับวาสุเทวะ เข้าใจนะครับก็คือ อะนะพยางค์แรกของคำ นะถ้าไม่มีตัวสะกดนะครับ ถ้าไม่มีตัวสะกด จากสระอะจะเป็นสระอาจากสระอิจะเป็นสระ เอจากสระอุจะเป็นสระโอ ในที่นี้เป็นสระอะก็เอาเป็นอานะครับเป็นวาสุเทโว ต่อมานะครับ คำที่สี่เหล่ากอแห่งนาย เหล่ากอแห่งพระเทพ นะครับ พระเทพ นี่ก็เป็นพระ เทวสะอปัจจังนะรูปสำเร็จจะเป็นอะไรครับ ก็ต้อง เอาสระอะ ที่พอพาน เป็นสระอาเป็นสระอาเป็นภาละ เทโว อย่างเงี้ยนะครับ เหล่ากอแห่งนายพระเทพชื่อว่าภาละเทวะ พ่อชื่อพระเทวะลูกชื่อ ภาละเทวะนะครับ เหล่ากอ ต่อมาคำที่ห้า บุตรของนายเวสามิตะ นะบุตรของนายเวสามิตะนะครับ ก็เป็น เวสา มิตตัสสะ ปุตโตอ่าวิเคราะห์ด้วยปุตโตบ้างปุตโต เวสามิตโต นี่ก็ยังเป็นเวสามิตรอยู่นะครับ พ่อชื่อว่าเวสามิตรลูกก็เวสามิตรเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็นสระเออยู่แล้วคำข้างหน้าเป็นสระเอ บุตรของนายเวสามิตร ชื่อว่าเวสามิตรนะครับชื่อว่าเวสามิตตะ นะครับเอาละเนื้อหาของวันนี้นะครับนะโดยสรุปก็คือนะสิ่งที่ เราควรจำก็คือลักษณะของตัทธิตนะสรุปให้นะครับลักษณะของตัทธิต เป็นชื่อของปัจจัยที่ใช้แทนนามศัพท์ นะครับในรูปวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ตามตามความหมายของศัพท์ไปแต่ในรูปสำเร็จจะใช้ปัจจัย เข้ามาเติมข้างหลังนามศัพท์แทนนะครับ แล้วก็จะมี ว่าโดยใหญ่มีอยู่สามนะครับ ว่าโดยใหญ่มีสามสามัญญตัทธิตภาวะตัทธิตแล้วก็อภิยตัทธิต แล้วก็สามัญญตัทธิตเฉพาะสามัญญะนะครับถูกแบ่งออกเป็นอีกสิบสาม นะที่เราเรียนไปคือโคตตัทธิต นะทีนี้มาดูโคตตัทธิตเนี่ย ในโคตตัทธิตตัวเดียวมีปัจจัยอยู่แปดตัว นะแปดตัวนะครับซึ่งปัจจัยทั้งแปดตัวนี้จะใช้แทนโคตะและก็อปัจจศัพท์ นะใช้แทนนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยวสิตสาปัจจังวาสิโถเนี่ย นะครับก็คือณปัจจัย อันแรกนะครับณปัจจัยใช้แทนอปัจจศัพท์ณปัจจศัพท์ในรูปวิเคราะห์วิเคราะห์ด้วยอปัจจะแต่ในรูปสำเร็จนะอปัจจศัพท์นี้จะหายไป หายไปแล้วใช้ณปัจจัยเข้ามาแทน นะครับใช้ณปัจจัยเข้ามาประกอบกับ คำว่าวสิทธะแทน นะแล้วก็ ปัจจัยที่มีณอยู่นะครับ หลักเกณฑ์นะปัจจัยที่มีณอยู่หนึ่งจะต้องถูกลบออกไป ปัจจัยไหนก็ตามในตัทธิตทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่โคตตัทธิตอย่างเดียวทั้งหมดเลย ปัจจัยไหนที่มีณ ตัวณตัวนั้นจะต้องถูกลบไป ลบเฉพาะนอนเนนะครับไม่เอาสระไปด้วยลบเฉพาะนอนเน แล้วก็ ถ้าสระของพยางค์หน้า นะ ในคำนั้นนะครับอย่างเช่นคำว่าวสิทธะถ้าสระของพยางค์หน้าเป็นสระอะ ให้เอาเป็นอา ถ้าสระของพยางค์หน้าเป็นสระอิ ให้เอาเป็นเอสระของพยางค์หน้าเป็น อุให้เอาเป็นโอ นะครับ แต่ถ้ามีตัวสะกดนะแต่ถ้ามีสะกดนี่ห้ามทำแบบนี้นะครับห้ามทำตามข้อสอง นะอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์ นะที่เราต้องจดจำในเนื้อหานี้ นะครับเอาเราวันนี้นะที่เรียนไปก็เรียนได้เฉพาะณปัจจัยนะครับณปัจจัยในโคตตัทธิต ครั้งต่อไปก็เรียนนายนะแล้วก็นานาปัจจัย ในโคตตัทธิตต่อนะครับวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุขิตาโหถะทุกขามุจจถะ